และในที่สุดนะครับตู้ Ayaka ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับดาบเมสติเตอร์และก็ดาบหินเหมาะกับผู้เล่นแบบไหนบ้างนะครับ เพื่อเป็น Guide เล็กๆ น้อยๆให้กับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะสุ่มดีหรือเปล่านะครับ ซึ่ง Ayaka เองครับก็จะเป็นตัว ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งที่ติด top meta มาโดยตลอดนะครับภาษีดีตั้งแต่ ซี ศูนย์ เลยนะครับ เพราะว่าธาตุน้ำแข็งนั้นสามารถทำลายได้ทั้งน้ำไฟฟ้าและไฟแบบกลางๆนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามีประโยชน์มากๆ และตัวละคร Ayaka นั้นสามารถ apply หรือแปะธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ulti ของนางนั้นทำ damage กว่า สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแรงจัดๆในระยะเวลา ห้า วิเท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะครับ เพราะบอร์ด ulti ของ Ayaka นั้นใหญ่ถึง แปดสิบ หน่วยด้วยกัน และนอกจากนี้นะครับก็มี downtime ที่นานมากๆ หรือเอาง่ายๆก็คือมี cooldown อยู่ ยี่สิบ วิ ซึ่งหักลบกับ uptime ห้า วิแล้วก็มี downtime อยู่ที่ สิบห้า วิ และนอกจากนี้นะครับก็จะมีการมุดดินที่เพื่อนบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันดีนะมุดดินมันทำให้เรารู้สึกว่าสะดวกต่อการประจนภัยนู่นนี่นั่นใช่ครับต่อการประจนภัย แต่บางทีแล้วพอเอามาแบบเล่นจริง ๆ จังๆนะครับบางทีก็จะไปติดแบบนู่นนี่นั่นแบบเล็กๆน้อยๆแบบพื้นต่างชั้นกันเล็กน้อยก็ติดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วทำให้การ dash ไปมานั้นไม่ค่อยคล่องตัว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับ Ayaka เพิ่มเติมหรือว่าเกี่ยวกับ build ต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปเร็วๆนี้ผมจะปล่อยออกมาแล้วนะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าของอัพตัวละครอยู่ในเมืองอินาซุมะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาจริงๆ เพื่อนๆก็จะต้องปลดล็อกอินาซุมะก่อนหรือช่วงราวๆ rank สามสิบ นะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง และเรื่องความปลอดภัยนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับ เพราะทางร้านเองก็รับเติมแบบ ยู ไอ ดี อย่างเดียวก็มีนะครับ บวกกับทางร้านก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ และทางร้านเองก็ยังจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และถัดมาครับก็จะเป็นทางด้านของโรซาเรีย โรซาเรียเป็นตัว support ธาตุน้ำแข็งที่แปะน้ำแข็งได้ไวและบ่อยและแทบจะไม่มี ไอ ซี ดี เลยสำหรับสกิล E และ ulti ของเขานะครับ บอกเลยว่าดี มากๆนะฮะ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังช่วย buff crit rate ให้กับตัวละครในทีมอีกด้วย บอกเลยว่าเลิศนะฮะ Razor นะครับ Razor เป็นตัว ดี พี เอส main หลักๆ เลยนะครับ ไม่สามารถเล่นเป็นตำแหน่งอื่นได้นะ เพราะว่า ulti ของเขานั้น on field ตลอดเวลา เพราะถ้าเกิดสลับตัวปุ๊บ ulti ก็จะหายนะครับ Razor เป็นตัวสายกายภาพกึ่งไฟฟ้าที่แรงในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ patch หลังๆที่มีตัวละครมากมายให้เลือกนะครับ Razor ก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีขนาดนั้นก็อย่างว่านะครับ ulti ก็เป็นกึ่ง damage ระหว่างกายภาพกับไฟฟ้าก็เลยไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถปั้นไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับจนกว่าจะเจอ ดี พี เอส ที่เราชอบจริงๆนะ แต่นอกจากนี้นะครับข้อดีของ Razor อีกหนึ่งอย่างก็คือเอาไว้ฟาร์มแร่ครับ ตัวละครดาบใหญ่ที่ตีแร่ได้ดีแล้ว สกิล E ของเขานั้นก็ทำลายแร่เป็นวงกว้างได้ดีอีกด้วย และผมก็มี Guide กับการฟาร์มแร่ในคาซามแล้วนะครับ ที่สามารถฟาร์มได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ crystal chunk ในระยะเวลา สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับ และสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของซายุซายุเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมี playstyle ที่ต่างจากตัวละครอื่นๆในเกมที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆ เป็นตัวละครธาตุลมที่สามารถลดต้านทานธาตุลมได้ เป็นตัวละคร heal ที่สามารถ heal ทีมได้ในระดับหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งเอาไปผจญภัยนี่สนุกมากๆ และง่ายมากๆ หนึ่งดูที่ว่าสกิลธาตุของเขานั้นจะเป็นการกลิ้งไปด้านหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะเวลายาวอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ บอกเลยว่าสนุกมากและสามารถเอาไปเล่นกับ combo อย่างเช่นทีม National บางทีมก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นทีมเชียงหลิงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่งโดยรวมนะครับถ้าถามว่าแบนเนอร์นี้คุ้มไหมสี่ดาวถึงสี่ดาวครึ่งฮะ โดยรวมสำหรับความคุ้มค่าในแบนเนอร์นี้นะ ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของตู้อาวุธนะครับ Mistsplitter และดาบ The Unforged Mistsplitter แน่นอนครับ เป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับ Ayaka นะครับ มี base เอ ที เค ที่สูงที่สุดในเกมอยู่แล้วเทียบเท่ากับดาบ Aquila นะครับ และมี Substat เป็น Crit Damage โดยปกติแล้วเราก็จะใส่เป็นสีน้ำแข็งก็มี crit rate ที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ และเรื่องของการขัดเกลาแน่นอนว่าเสริม Ayaka แน่นอนนะครับ ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเงื่อนไขในการใช้งานต่างๆนะครับที่ง่ายมากๆสำหรับตัว Ayaka เพราะกว่า ulti ของเราจะกลับมาเต็มนั้นก็ค่อนข้างนานทำให้ buff ตรงนี้นะครับมีอยู่แทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว และสำหรับ Unforged นะ Unforged ก็จะเป็นดาบที่เฉพาะทางมากๆนะเงื่อนไขการใช้งานที่ต้องมีโล่ตลอดเวลานะครับหรือแม้กระทั่งเงื่อนไขการใช้งานที่ต้องหา crit rate กับ crit damage เองจาก artifact หรือตัวละครนะไม่สามารถหาจากอาวุธได้เลยเพราะอาวุธไม่มีนะครับมันก็เลยทำให้อาวุธชิ้นนี้นั้นปั้นยากแต่ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะและส่วน สี่ ดาวนะครับก็จะเป็นตระกูล Favonius ต่างๆที่ดีมากยกเว้น The Bell มาทำไมก็ไม่รู้ทำไมถึงไม่เอาดาบยาเดเบลมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตัวละครสาย sup ต่างๆ ที่ขาด Energy Recharge สามารถยัดพวกตระกูล Favonius ได้เลยนะ และสำหรับตัวธนูนะครับ มันจะมีการใช้งานแบบพิเศษอยู่นะครับ ซึ่งผมทำคลิปแยกเอาไว้อยู่เพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้นะ ตัวอาวุธน่าสนใจไหมถ้าเกิดใครที่เล็ง Mistsplitter อยู่จริงๆ แล้วอยากได้มากจริงๆนะครับเอาเลยครับสี่ดาวนั้นค่อนข้างดีเลยแหละสามารถให้ตัว sup ตัวไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ Mistsplitter จะมาในแบนเนอร์อื่นๆครับ โดยที่ Ayaka นั้นไม่จำเป็นจะต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเเชียร์ไปทางด้านของถ้าเกิดอยากจะปลดกลุ่มดาวไปปลดกลุ่มดาวก่อนดีกว่า แล้ว Mistsplitter ค่อยไปหาในอนาคต หรือถ้าเกิดมีตัวแทนอยู่แล้วก็ใช้ตัวใช้ดาบตัวแทนไปก่อนแล้วก็ไปปลดกลุ่มดาวดีกว่านะครับ และถ้าเกิดให้สรุปสั้นๆนะครับแบนเนอร์ตัวละครในรอบนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ Main ดี พี เอส และธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะในแบนเนอร์นี้มีตัว Main ดี พี เอส อยู่ สอง ตัวด้วยกัน และมีธาตุน้ำแข็งอยู่ สอง ตัวด้วยกัน ตัวอาวุธที่ค่อนข้างน่ากลัว ถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับหรือมีสี่ดาวอยู่แล้ว ผมก็แนะนำให้ข้ามก่อนนะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับรีวิวกาชาใน patch นี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดได้ประโยชน์จริงๆก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย้